สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม มามื้อนี้อยู่เทิงศาลาครับพี่น้อง อยู่เทิงศาลาพัก เป็นศาลาหลังใหม่ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศเนี่ยแจ๊ดๆ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งทางแก่ทางนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน มาฮอดมาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้หยังกินแกนี่
ตะอ้วนซื้อ ตะอ้วนซื้อ 541 เด้อ
สวัสดีครับ มา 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 กินข้าว
เอามันจังสิอิ่ม มาสิมากินนำ
เอามาแม่
เบิ่งเนี่ยเขาไหม
ไก่มีเพีย
41 เขาก็จกมาหลาย
เขาเถอะเมียหลายอยู่ อย่าบ่ย่านปากไว้แล้วบ่อ้วนแล้วบ่อิ่มซั่น
แบ่งให้ลูกครึ่งหนึ่งเลย
ติ
มีพอน้ำพออ้วนมาก
โอ้ ได้แนวแซ่บพร้อม ได้ปลาร้า บอกปลากลัวเจ้าคือนางเบิ่งซื่อ
กินแล้ว แล้วคือนางวิจัย
เพิ่นกินซอยห้างอยู่ทาง
ติ เอานอนพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะเฮามื้อนี้เด้อ
เขาคนแปลกหน้า
นอนพักผ่อนตามอัธยาศัยซะก่อน
นอนแต่วัดหัว
บ่นอนสิไปนอนไสซั่นน่ะ
นี่นอนบ้านเฮาพุ่นล่ะ
นี่แม่นอนบ้าน อาจจะได้นอนบ้านอีหลีเลย เจ้าอย่าไปหาเว้าเป็นปากเจ้ามันนั่งอันเข็ดอยู่
มันยุ่งหลาย มันนอนอยู่
คือว่าเดี๋ยวนี้รอคำสั่ง เดี๋ยวนี้รอคำสั่งอีก ฮะ ข้างไสก็กระนำเอาเงินเจ้าคือเก่าแม่ ปัญหามันบ่ได้อยู่หม่องนี้เด้นี่
มีเก็บสี
นี่เห็นบ่ ของหนึ่งเขาเจ้าเปิดเคียงเบิ่มๆ อยู่ เขาเจ้าหมอลำแล่นเข้ามา เขาเจ้าดีอกดีใจว่าซั่น
ปัญหาบ่ได้อยู่
ปัญหาบ่ได้อยู่สถานที่ ปัญหาอยู่บู
อะไรอีก
อืม
มักตัวใด
เขาให้แล้วก็จัดงานปีใหม่เขาก็ยังจัดดอกเนาะเดือนนี้ น้อยนี่
งามดี
เอ้ย เอ้ย ตัว 60,000
แห่ลมได้หยังแห่ลม
เขาบ่ให้จัดงาน
ป้าเถอะ
เออ นั่นแหละ
474 กับ 142
จ่าย 200 บ่นี่
ติ
เจ้าอีกอยู่
ซื้อให้แหน่ คันถืกสิให้ใส่นำพ่อแหลม
32 นี่บ่เอาติป๋า หามันลดมัน
ได้ยินบ่
ลงเด้
ซื้อให้แหน่
776 6
ซื้อให้แหน่
ซื้อหยัง
ซื้อนี่ สิให้ใส่นำดอก
ห้วยห้วยห้วย
ได้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้
นี่ นี่ นี่ป๋า
ตายเบิดเลย
นี่ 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 นี่ป๋า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แม่ 424
ทำเป็นบ่สตับหลายเท่าบัดจกให้ผู้สาวว่าซั่น
จกตะเหือง
พูน เพื่อน พูน เพิ่น
ห้วย
ได้ศอกน้อยท้องก็เอา
นี่ 424 งามบ่
424
งามบ่
ใส่เบิ่งเดี๋ยวนี้ เลขมันบ่อยู่หั่น ได้มาเมื่อวานนี่
525 ก็มีน่ะ
มันบ่มีตัวนี้ เลขสิให้พ่อใหญ่แหลมซื้อให้อะ
ตัวใดล่ะฮะนี่
ตัวมันสิออกเลยล่ะ
โอ้ยเนาะ ตัวใดเนาะ มัน
บ่มีอยู่นี่พ่อ
เอาอัน 440 นะพ่อ นั่นล่ะจักใบนะ
มีแต่ 444 เอา ซื้อเลข อย่าไปซื้อเลขนั่น ซื้อเลขผีบ้าพ่อ นั่นน่ะ นั่นน่ะ 444 นั่นน่ะ
แล้วก็สี่ตัวนี้
มาเอามาเบิดนั่น
นั่นน่ะ
ว่าคือหลายแท้
ว่า
เอาไปเอาสองใบเอาสองใบ
หลายเตียมัน
ป้าดบอกไปว่ามาเพิ่นสิได้3เพิ่นสิได้เท่าใดก็จักล้านก็30 ล้านติ
440โอ้ย
จักใบละนับกันนี่จะได้จ่ายเงินถึก
ได้4,000 สี่ใบสี่ใบ
400เอามาร้อยละ20เฮาบ่ได้คุยกันเสียให้ได้400ร้อยละ20จนละหัวคิว
หากินได้ซั่นบ่
เอาคนโง่บ่ทันตายเบิด
ว่าสปอร์ตให้เนาะให้ซื้อให้กันถึกคันถึกสิให้ใส่น้ำ
70บ่เอา
เด้อคุณแพ้คุณหมอเอ้ย
พ่อแม่
คุณพระคุณพ่อคุณแม่
เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เห็นว่าเขาบอกว่าคันอยากถึกแล้ววันที่หนึ่งหาผีหน่อยมีผีหน่อยบ่อยู่หั่นน่ะ
โอ้ปาก
หาผีหน่อยให้แหน่เอาบ่มีบ่มักเขาก็เสียดอกคันมีผีหน่อยไหม
ชัยโยกเดียว
กบชัยโยครับ
ฮะ
กบชัยโย
บ่
กบชโย
มีบ่
กบชโยมันเป็นตัวของใด
กบชัยโยกับผีหน่อยหามา
คือเรามันถือติกบชโยกับผีหน่อย
อืม
นี่ครับกบชัยโย
ใส่ไอ้ตัวใดกบชัยโย
นี่ตินี่ติ
ได้จักสองใบติ
283ครับ
283เท่ามา
ตัวบ่หันเอาไหมนำไหม
กบชัยโยกับผีหน่อยไหม
กบชโยมาแล้ว
มาดึงมา
84อย่างนี้
มีบ่หาพี่น้อยให้เนี่ย
หามึงดูพี่หน่อยได้ขาย
ได้ได้หยังมา
มีพี่น้อย
400
84เนี่ย84มีหยังมีพี่น้อยให้กบชัยโย
กบชโย
เอากบเอา84มาให้ผม
คือว่าเอาแต่ผีน้อย
384ไอ้ผู้พี่หน่อยบ่มีไหม
โอ้หอมเจียวเถอะวะ
พี่หน่อยมันมีครับ
พี่น้อยมีบ่
หอมเจียวเถอะวะ
ที่จะกบ
ฮะ
นี่
เข้ม
84เป็นหยังเป็นกบชัยโยวะ
มันเข้ามาเอา
84ครับ
เออ
บ่เป็นครับ
นี่เด้อเงินพอเด้อ
อีหยังอีหยังนี่
ใส่บีเด้อเนี่ย
ครับ
ใช้อันของแม่จ้อยได้หยัง83
มันเบิ่งก็โดนเป็นไอ้กบชโย
83กบชัยโย เอาผู้ละใบก็แม่จ้อยเท่า
กบถึงน้ำห้อนแม่
ถือน้ำฮ้อนตัวเนี่ย
กบชัยโย
กบถือน้ำ
ได้3ได้83
คือบ่เอาแบบซีมา
84จะเอาบ่บ่กบชัยโยข่อยสิเอา83ซั่นน่ะ เอาหยังเจ้าสิเอาหยัง
เจ้าเอาเกียรติกันตัวแม่
เนี่ย <laughs> สรุปแล้วแม่ใหญ่นี่สิเอากบชัยโยเขาสิเอา83
เอาเกียรติอย่างนั้นไม่นก
คัน84อยู่หั่นนี่กบชัยโยนี่บ่
เขาไปน้ำกันละตีสองคนน่ะทหารไหม
ข่อยเบิ่งกันของข่อยมันเป็นอีหยังหรอ
ไปว่า
เอาผู้ละใบแล้วซั่นเนาะ เอาผู้ละ6 ล้านโอเคเท่ามาผู้ละ8ผู้ละ6 ล้านไอ้กบชัยโยไอ้ชัยโยบ่นี่ผีน้อย ของเขาได้ยังของเขาบ่แม่นกบตัวเท่านั่นน่ะ
เข้าหาคนเลยถูก
บ้านหัวตะกายอยู่บ้านหมดแล้ว
6 ล้านบ่6 ล้านเอาเท่าโจ๊กกันทำไม
เครื่องการรถดอก
ยังวะโจ๊กหากระเป๋าบ่ทันเห็น เอา
ใบรับกับแม่บ้านตัว
เอาสองใบ
70,000 80,000มันไม่
ได้ตัวใดเอา
ได้38
แม่
ได้83
มันคือออกเมื่อวาน
มันออกหยังก็ออกอีกคือเก่านั่นล่ะ
ตัวเก่าตัวมันถือเขาออกจังหวะที่
ไม่ได้อ่านไว้เนาะ
ฮะ รถพระเฮา
เออต้องโชคกับผู้นึงอยู่ที่หาคนนึง
นี่แหละผู้โศก
ได้แล้ว
เจ้าของผู้ขายแผงอยู่
เพิ่นได้เงินไปก่อนเฮาแล้วว่าติ
โศกแล้วบ่ได้ยากลาบใหญ่แล้วมันนั่งโสน้ำตุ้มเฮาอยู่นี่แล้วก็
อยู่นี่คันมีพี่น้อยเอาหมดเนาะไม่หยังอีกน่ะ
เอาแม่หา38
อันนี้83ติแม่นบ่ เฮาคือบ่เปลี่ยนกันกับเราซั่นเถอะ
ซื้อมันก็ได้ตัว
ใจเบิ่ง
เขาซื้อรถเอาจะจังได้เปรียบผู้เจ้าได้
เรียกกลับเท่าโทรกลับไหม อันนี้38อันนี้83งั้นบ่
มันสิออกนี่มันสิออก
สิมากลับอีหยังบ่แม่นเลขมันเป็นลอตเตอรี่
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยน
162
ไม่ได้ครับมันออก
เนาะ
เพิ่มไปด้วย
พอแล้วเอารถนี่กบชัยโยเห็นบ่
เอาแม่มันหล่นล่ะ
เออ
จ่ายอีก
เปลี่ยนให้ยัง
บ่ได้เปลี่ยนสิซื้อตืม
เดี๋ยวบวงมาแม่
พอแหลมเรียนคือเสียงแว่วๆคือได้ยินเสียงแว่ว
ซื้อเติมสองใบก็บ่ได้ซื้อหลายได้อล่ะ
ๆยืมสองใบพี่น้อง พญาแหลมพาซื้อ
ผู้หมานจะเศร้าเถอะพ่อ ผู้หมานจะเศร้าเถอะเอาหมานมาเลยหมานน้ำเพิ่น นี่เด้
มันได้โศกได้ไส้ครับ
เอาวันจะมาเอาจังใบ
กิโลหนึ่งว่าติ ข้ามทุ่งนาน้อยกับข้ามป่าดงดิบ
ครับ
มีเสียอยู่หั่นแม่นบ่
เสียแหละ
มีเสียบ่
ว้าย หมดเท่าแนว แมว
แต่อันดับแรกนี่แหล่มนี่เสียไปแล้ว 500 แล้วมื้อนี้ พ่อเสียแล้ว แหล่ม
หกหรอ
ฮะ บ่ เราสิเอาคืนอยู่เนาะพ่อเนาะ อย่าให้เจอนะ วันที่เท่าใดก็วันที่ 16 เนาะ อย่าให้เป็นที่แหล่มมันบ่ รุ่นนี้แหละใช่โย
เมื่อวานแหสิถืกปลาเด้อ
เฮ้ย แม่นอยู่ สิไปตั้งแต่จอบอยู่หั่น เอ้ย มันตัวน้อยว่าติ
จะไปเอาจอบแต่ใส่หมวก เออ ไปซักเอา
เอ้ย ตัวน้อยอย่าฟ้าวเถาะว่าติ
จะไปบึงกุยสองมื้อ
เห็น
มาเผา มาเผาซุมื้อ เบ็ดคักๆ ปานบ่มีเหยื่อแหม
ถิ่มลงไปว่าติ
โอ้ย
บ่ได้จักตัว
เนี่ยผู้หนึ่ง
เปลี่ยนจากบึงกุยเป็นบึงหยังก่อน บึงเหม็น
บึงเหม็น เป็นบึงเหม็นเลย เป็นผู้ใดชวนกูอีก กูสิด่าแม่มัน ขี้ซ่าขี้ซ่าอยู่
บ่ได้จักตัวได้เลย บ่ได้จักตัวได้เลย
บ่ บ่ติดตีนติดมือจักบาทจักโตได้เด่น
เอามาตอดเบ็ดดิ
โตกะคุณแม่ที่แนบมันพาไปพุ่น
เออ
ยังก่อน
แต่ว่าแม่เขาตลาดก็สูงซื้อทุกคนไม่เงี้ยเนาะ
ปลาซื้อเพิ่นบ่อยาก
เอาบ่แม่นกับปลา
ได้ยินว่าบ่ เพิ่นลงไปเที่ยวอันนั่นอยู่ แม่โยมจอยลาวยังว่าอยู่นั่นเด้ หมู่ช่วยอันชวนไปอันเต้นหน้าฮ้านหมอลำ ย้านเมียด่าเลยสิไปใส่เบ็ดกบ เจ้าเสื้อผ้ายัดใส่ไว้ในของ บัดนี้ไปเบิ่งเปิดเต้นหมอลำตื่นยามมื้อเช้าบ่มีกบ ไปซื้ออยู่ตลาดตั๊ว เอามาให้เมีย บัดนี้เอามาให้เมีย เมียกินบ่หมด ก็เลยกลับไปคืนขายตลาด คืนบัดไปคืนขายเจ้าของเก่า
ของข่อยอยู่ที่
บ่ทันว่าเจ้าของข่อย บ่ได้มาแต่ไส ว่าเฒ่า ว่าผัวเพิ่นได้ ผัวเพิ่นบ่เอา คันว่าลาวได้ ลาวคือมาซื้ออยู่นี่มื้อเช้า กูว่าแล้วบ่นะ กันเปิดออกจากของอะ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเฮาตาเหลี่ยมม่องๆ อยู่สิกินเยียนแหม <laughs> มันละบ่เต้นหนี กูว่าอยู่ว่าซั่น ผัวเมียว่า <laughs> มันลืมแล้ว พอเปิดออกจากของมันน่ะนั่งเบิ่งตากูเหลี่ยม ตาเหลี่ยมม่องๆ อยู่บ่นะว่า
ยายจอยก็ไปนำ
<laughs> เอา คันว่าได้กบหลายกบมาขายกัน คือมาซื้ออยู่นี่ผัวเพิ่น ไอ้แท้เพิ่นเอาเสื้อผ้ายัดใส่อันของไป อ่ะ นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนเนาะ
น้องเพื่อเอาตัวรอดเฮ็ดได้ซุอย่างเนาะ
<laughs> กลับมามาซื้ออยู่ <laughs> คณะกำลังร้อยคอครับพี่น้องครับ คณะกำลังร้อย เฮ็ดประจำซะ ก็คือกูแท้บัดนี้
เอาตัวรอดเฮ็ดได้ซุแนวเด้อ บัดนี้คนเอาตัวรอด
อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คณะรอคอย รอยคอ ว่าสิได้เล่นบ่ได้เล่นครับมื้อนี้ครับ
ไว้ไลฟ์สดทีเดียวนี่
บ่ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง